กราบสวัสดีน้อยน่ารักด้วยนะครับกลับมาให้ผม pokemon tradingcardgame Pocket นะฮะวันนี้นะครับเราจะพามาดู deck ที่หลายคนขอมากๆนะฮะนั่นคือ deck ตกปลาในตำนานนะฮะ บางคนบอกว่าพี่กูเห็นมึงพูดหลายคลิปและ deck ตกปลา deck ตกปลานี่ฮะหน้าตามันเป็นแบบนี้เลยครับ deck ตกปลานะครับคอนเซปต์เลยครับคุณเห็น line up แล้วคุณจะแบบ what ฮะคือแบบจริงๆแล้วเนี่ยนะครับไอตัวเต่าเนี่ยเขาจะไม่ใช้กันนะครับเขาจะใช้เป็น gyarados นะครับก็คือเป็นปลาคอยคิงร่างแรก2ใบแล้วก็เป็น gyarados 2ใบนะครับแล้วไอเนี้ยนะครับเขาก็จะเอาออกนะครับแล้วเปลี่ยนเป็น X Speed 2ใบนะครับหรือเป็นอะไรก็ได้ที่คุณแบบสามารถใช้ได้เลยครับคือคุณจะเห็นว่าเทรนเนอร์หรือไอเทมทุกอย่างในเนี้ยใช้ได้หมดนะครับ deck ตกปลาคุณสามารถ apply ไปใช้กับอะไรก็ได้แต่ที่ดีและ work ที่สุดคือ deck ธาตุน้ำครับเพราะมันมีมิสตี้นะครับ คุณสามารถวัดใจกับมิสตี้ได้เลยครับถ้าคุณใช้เป็น gyarados นะครับคือคุณเอา gyarados ลงถูกป่ะเอาร่างหนึ่งลงแล้วก็ตกปลาแล้วหา gyarados แปลงร่างขึ้นไปตบได้เลยครับจบแต่ขณะที่เป็นพวกเต่าเนี่ยนะครับไอ้พวกเต่าเนี่ยคุณต้องใช้ถึง3ร่างมันถึงจะขึ้นไปตบได้เพราะฉะนั้นมันจะช้ากว่านะครับมันจะเสียไปประมาณ turn หรือ2 turn เลยแหละนะครับนี่คือจุดอ่อนนะครับ แต่ข้อดีของมันคือมันสามารถทนการ์ดยิงข้าม bench ได้ครับ คือต้องยอมรับว่าตอนนี้ deck รุ่นใหม่เนี่ยเขาจะใส่ตัวยิงข้าม bench กันหมดครับไม่ว่าจะเป็นฮิตมอนที่เป็นแบบฮิตฮิตเลยตอนนี้คือเดี๋ยวคุณแข่งลีกคุณเจอแน่แข่งลีกเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นธาตุหินแน่นอนครับเขาจะมีฮิตมอนยิงข้าม bench ครับหรือไม่ก็เป็น deck ปิกาจูครับคุณเจอแน่ครับปิกาจูก็จะใส่อีมังกรไม่ใช่มังกรดิอีม้าลายอ่ะม้าลายไฟฟ้าที่แบบมันยิงข้าม bench ได้30อ่ะ คือไอปลาคอยคิงมันโดนยิงโป้งเดียวแม่งตายห่าเลยครับแล้วทำไงอ่ะคุณแปลง gyarados ไม่ทันคุณแปลงไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าอีกฝั่งของฮิตมอนขึ้นนะแล้วคุณไม่มีเทรนเนอร์ที่เป็น blue หรือเป็นอะไรพวกนี้มาแบบช่วยชีวิตมันไว้นะ คุณน็อกเลยครับคุณทำอะไรไม่ได้เลยครับคุณตาย นะฮะคุณจะโดนมันเตะ bench ไปเรื่อยๆครับแล้วถ้า คุณสวิชออกมาแล้วมันไม่เจอปลาอีกตัวออกมาคุณก็จะแหงนเหมือนกันครับคุณทำอะไรไม่ได้เลย นะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือจุดอ่อนของ deck gyarados นะครับเพราะฉะนั้นพี่เลยลองปรับครับเป็น deck แบบนี้นะครับมันจะทนการเตะได้นะครับซึ่ง line up ตามนี้เลยนะครับ เต่าร่าง1ร่าง2ร่าง3นะครับอาจจะช้าแต่ถ้าใครแบบอยากลองเป็น gyarados คุณไปลองเล่นดูครับมันไวจริงแต่โดนเตะ bench เนี่ยอย่างที่บอกมีปัญหาคุณต้องหาทางแก้นั้นให้ได้ถ้าคุณหาทางแก้นั้นได้คุณเล่นได้นะฮะเอาแบบนี้แล้วกันนะครับเฮลิกนะครับคุณจะใส่เพิ่มก็ได้ถ้าใครเล่น gyarados คุณจะเอาเนี่ยเต่าออกนะครับคุณใส่เป็นเฮลิกเพิ่มอย่างละใบ ก็ได้ หรือใช้เป็น X Speed ก็ได้แล้วแต่นะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ส่วนตัวนี้มองว่า Helix ดีกว่าเพราะเวลามันลงมัน dis ทิ้งได้นะครับมิสตี้ต้องใส่อยู่แล้วนะครับเอามาวัดใจนะครับ chatot ยังไงก็ต้องมีนะครับเป็นตัวแบบเอาไว้ฟิตอย่างดีนะฮะโดมใส่มานะครับเพราะว่าใส่ให้มันสล็อตเต็มนะครับโป๊กบอลยังไงคุณต้องใส่2ใบนะครับ Professor Oak เร่งจั่วยังไงก็ต้องมีนะครับ Potion นะครับคุณถอดออกได้เลยครับถ้าเป็น deck gyarados คุณไม่ต้องมี Potion นะครับคุณเป็นอย่างอื่นเนี่ยเป็น Helix เป็นอะไรก็ได้ครับหรือว่าคุณจะเปลี่ยนเป็น Blue ก็ได้ครับ คุณใช้เป็น Blue ได้นะฮะใช้ Blue ได้เพราะว่าคุณต้องเอา Blue เนี่ยมากันไม่ให้แบบปลาคอยคิงน้อยๆของคุณตายนะครับคุณต้องใช้แต่มันจะมีปัญหาตรงนี้ครับคุณใช้เทรนเนอร์ได้ turn ละใบ ถ้าคุณใช้ Blue คุณอาจจะจั่วไม่ได้นะครับหรือถ้าคุณใช้ Blue คุณอาจจะมิสตี้ไม่ได้นะครับนี่คือปัญหานะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับคือเคลียร์จบๆไปเลยดีกว่าครับนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือ line up นะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันเล่นยังไงครับไปครับ โอเคครับจับคู่ไปฮะมาครับลุยครับ โอเคมาลุยครับเบอร์ขึ้นที่2นะครับนับว่าโอเคนะฮะแต่มือกูอย่างเฮี้ยเลยนะครับ ไปก่อนเลยนะครับไปก่อนเลยนะครับ Start Battle นะครับ เดี๋ยวลุ้นว่าใบที่เราจั่วได้คืออะไรนะฮะ ปรากฏนะครับเดี๋ยวแม่งแปลงร่างมานะครับเป็น EX เตะโป้งตายห่าเลย chatot กูเรียบร้อยเกมนะฮะแต่คืออย่างที่บอกครับ deck นี้มันเก่งนะถ้าคุณ fish ได้แต่ถ้า คุณแบบจะมีจุดอ่อนอยู่2อย่างเท่านั้นคือ chatot ตายภายใน turn แรกนะครับกับมีตัวยิง bench ครับแค่นั้นเลยครับ โอ้โหพี่บีก็มาว่ะ โอ้โหพี่มาครบเลยพี่ โอ้โห potion นะฮะ อย่างแรกที่เราต้องทำนะครับเราเปิด Helix ไปก่อนนะครับ เราเปิด Helix ไปก่อนนะครับแล้วบนมือตอนนี้เราทำอะไรบอร์ดได้เลยนี่ฮะเพราะฉะนั้นนะครับ potion คุณก็จะใช้ไม่ได้นะครับอย่างที่บอกว่ามันมีความเสี่ยงนะครับคุณติดจี้นะครับ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้จริงจังนะครับมีได้อย่างเดียวครับคุณ Mimic ครับ นี่เป็นการ Mimic ที่ห่วยต่วยมากนะฮะคือแบบไม่ได้เอาอะไรออกจากการ์ดไปเลยครับ โอเคครับที่เราต้อง fish ต่อนะฮะคือ fish ร่าง3กับ เอาไอ้นี่มาให้ได้นะครับ กับมิสตี้กลับมาให้ได้นะครับเดี๋ยวลุ้นเขามีหรือเปล่านะครับ โอเคนะฮะยังได้อยู่นะครับเรายังได้อยู่นะครับ มิสตี้มาแล้วนะครับ นับว่าดีนะฮะ มิสตี้เลยครับ ไม่ติดด้วยนะครับ ปัญหาชีวิตมันก็จะเกิดหน่อยๆนะฮะ คุณโพชั่นนะครับ แล้วคุณก็บกบอลนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เท่ากับมอนเนี่ยเราออกมาแทบจะหมดแล้วนะครับ คุณจะสังเกตเห็นว่าการ์ดใน deck ของเราเนี่ยไป 12 แล้ว ในขณะที่อีกฝั่งเนี่ยนะครับเขามีอะไรของเขาปล่อยไปนะครับ เพราะว่าเขามี Professor Oak นะครับ แต่เดี๋ยวดูครับทีเด็ดเรานะฮะ เราเร็วกว่าเขาแน่นอนนะครับ เรา Mimic ครับ ดึงขึ้นมาครับ 5 ใบนี้ต้องมานะฮะ โอเค โอเค สวย สวยพี่สวยนะฮะ พร้อมสู้มากๆนะครับ จังหวะนี้นะครับ บี้เบอร์อะไรเราไม่สนใจนะครับ เดี๋ยวเราจะตบบี้แล้วนะครับ อีกฝั่งเหมือนลืมติดจี้ป่ะ ใช่ป่ะวะ ไม่รู้ครับ กูมิตตี้ก่อนแล้วครับ เออน้องก้อยเฮ้ยเย็ดเข้น้องก้อยรอบนี้มาดีว่ะ น้องก้อยรอบนี้มาดีเลยว่ะ เราแปลงร่างขึ้นไปนะครับ เสี่ยวมากเลยอ่ะ คือเกิดแม่งแปลงมาแล้วตบผมแหงนน่ะ ผมไม่รีบดีกว่า ผมรอ turn หน้าได้นะครับ ผมรอ turn หน้าได้ ตอนนี้เราจะไม่ทำอะไรแล้วนะครับ บนมือเราเพียงพอแล้วนะครับ เพียงพอกับทุกอย่างเลยนะฮะ เพื่อไม่ให้ chatot เราตายนะฮะ หรือยังไงดีครับ เราจบเกมได้ไหม จบเกมได้นะครับ เราจบเกมได้นะครับ ผม end turn ไปเลยดีกว่านะฮะ อ๋อติดจี้ด้วยครับ ติดจี้ไปนะครับ แล้วก็ end turn สวยๆไปครับ attack อะไรล่ะ กูไม่ attack แล้ว บนมือกูครบแล้วอ๋อติด GB นะฮะ จั่วใหญ่นะฮะ จั่วใหญ่นะฮะ เขา7นะครับ เรา7เหมือนกันนะครับ แต่มือเราขึ้นเร็วกว่าเขาเยอะนะฮะ คือเอาจริงนะ <laughs> Professor Oak กูยังไม่มาเลยสักใบ ให้ตายเหอะ chatot bye bye นะจ๊ะ โอเค นะครับ ทุกอย่างมาพร้อมนะครับ เราแปะจี้อันนี้นะครับ แล้วเราก็ ติดนี่ไปนะครับ เผื่อมีอะไรแบบฉุกเฉินบี้เบอร์อะไรมันขึ้นมาดีดลงดีดเหรียญนะฮะ retreat นะฮะ เอานี่ขึ้นไปได้แล้วนะครับ นี่ครับ4จี้ตีนะครับ เราตี100ไปก่อนนะครับ หวานหวานไปนะฮะหวานหวานไปนะครับ เนี่ยครับข้อดีของ deck นี้เลยนะคือมันออนไลน์ได้เร็วเมื่อไหร่นะคือมันโหดจริงครับคือคุณวัดใจมิตตี้อ่ะ มิตตี้ตีติดนี่คือแบบดิดติดนี่คือชีวิตเปลี่ยนนะ เนี่ยเอาจริงนะถ้าคุณโยนจี้ไปที่ใบนั้นนะคุณแบบโหดจัดเลยนะ เดี๋ยวดูเขาจะยังไงนะครับ turn หน้าผมก็ตีเขาได้นะครับ เฮ้ย ไอ้หนุ่ม จะแปลงร่างอ๋อ ก็วัดกันน่ะ ก็วัดกันหน่อยน่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะ ผมจะแพ้อาจจะเป็นเพราะว่าผมเอาไอเนี้ยขึ้นมาช้าไปครับ อย่านิ่ง อย่านิ่งไอ้หนู อย่านิ่งนานอย่านิ่งนาน6ใบเนี่ยร่าง2ผมไปหลับอยู่ใส Professor Oak แม่งก็ไม่ขึ้นมาเลยนะเว้ย ให้ตายเหอะนะฮะ ขอให้ใบถัดไปเป็น Professor Oak นะครับ โอเค Professor ผมมาแล้วนะฮะ เป็นใบนี้นะครับ โยนทิ้งเลยครับ อันถัดไปคือร่างสอง <laughs> ดูเชี่ยร่างสองกูหลับแม่งอยู่ตรงนี้ กูจะบ้านะฮะกูแทบจะบ้าแทบจะกรี๊ดนะฮะ ติดไปนะครับติดไปนะครับ ทำอะไรไม่ได้นะฮะ ตีจิตแล้วนะฮะ จริงพลาดอ่ะอยากให้จี้มาที่อันเนี้ยแล้วก็แบบ พลาดไปหน่อยพลาดไปหน่อย ไม่เป็นไรนะฮะวัดใจกับพี่บี้ดีดเหรียญนะฮะ วัดกันไป มีแปลงเปล่า เชี่ยผมเดาว่าเขามีแปลงว่ะทุกคนนั่นไงกูว่าแล้วอ่ะวัดไป เขาต้องดีดผมกี่เหรียญเนี่ย4 เหรียญเนาะ โอ้โหครึ่งครึ่งเลยว่ะ มีสิทธิ์แพ้ว่ะเอาจริง มีสิทธิ์แพ้ว่ะเอาจริงทุกคน ทำเป็นเล่น ไอเชี่ยมาแล้วหนึ่ง โอ้โหตอนกูเล่นกูไม่ได้งี้วะครับ เชดเคตอนกูเล่นกูไม่ได้แบบนี้วะครับ สาหัสเลยนะฮะสาหัสเลย เอานี้ไปก่อนขอดูก่อนขอดูก่อนยังไงสิ มาช้ามันมาช้าไปว่ะทุกคน ไม่ได้อ่ะไม่ได้จริงเกมนี้แพ้ครับเกมนี้แพ้แล้วครับคือ พีบีแม่งดวงดีเกินนะฮะ อ่ะยอมเข้าไป นี่ครับเดี๋ยวบางคนบอกพี่มึงตัดแต่ช็อตชนะนี่ไงช็อตแพ้กูให้ดูนะฮะไปครับยอมครับไปว่ากันเกมหน้านะฮะไปครับ มาฮะลุยต่อครับลุยต่อครับ โอ้โห เฮ้ยได้นะมีโป๊กบอลมีมิสตี้โอเคอยู่ deck อะไรเนี่ย deck อะไรเนี่ยพ่อ deck พิษว่ะ ผมได้เปิดก่อนนะฮะ โอเคครับผมโป๊กก่อนนะครับ โอเคเลย โอเคเลยนะฮะ ผมฟอสซิลนะครับ ผมจะโป๊กไหมหรือผมจะทำอะไรนะฮะอ๋อผมทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ turn นี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมจะ เร่งจั่วขึ้นมาก่อนนะครับ เผื่อมีแปลงลงแปลงร่างอะไรขึ้นมาให้นะฮะ อ่ะโป๊กไป โดมใช่ไหมผมลงโดมนะครับ อีกฝั่งคงรู้แล้วว่าเฮียม deck ตกปลานะฮะ end turn ไปครับ ตีมาจ้ะหวานหวานมาหวานหวานมา อ้าว ทำไมไม่ตีอ่ะ เฮ้ยผมไม่เข้าใจทำไมผมไม่ตีวะมันมีมุกอะไรปะวะ ไม่รู้อะมุกมึกอะไรไม่รู้อะกูมิตีแล้วครับ โอ้โห ตอนเขาเล่นบี้เนี่ยมึงติดกับเขาจังเลยจังๆเลย discard ครับ นี่ข้อดีของมันนะฮะ ลงนี่ครับ จากนั้นนะครับผมจะ Mimic เลยครับ ไม่ต้องห่วงน้องก้อยไม่มานะครับเดี๋ยวก็จั่วแล้วก็มานะครับ ทุกอย่างครบนะครับตอนนี้นะครับ เชดเค red card ด้วยไง ไอ้หนุ่ม เย็ดเค เอ็งนี่มันลายว่ะ ซาบีน่าเอา relic ไปดิ ไอ้หนุ่มนี่มันเอาเรื่องว่ะทุกคน นะฮะ ผมจะ dig การ์ดนะครับ เอา chatot ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะไอ้หนุ่มนี่มันเอาเรื่องว่ะ ไอ้หนุ่มนี่มันเอาเรื่องว่ะทุกคน มิมิครับ คือผมไม่คิดว่าแม่งจะมีคนใช้ red card แล้วอะเอาจริงๆไม่คิดว่ามันจะมีคนใช้การ์ดนี้อยู่อีกเว้ย ไปเรื่อยแล้วกูตอนนี้หนักเลย ขึ้นไป มิตตี้ จังหวะนี้ต้องเอาแล้วลูกมิตตี้จังหวะนี้ต้องเอาแล้วลูกเอาหน่อยลูก เฮ้ยผมพลาดเหรอทุกคนผมควรเอา chatot ลงไป ดิดนี้ออกแล้วจัวผมพลาดแล้วผมพลาดแล้ว เกมที่แพ้ครับผมเล่นโง่เองครับทุกคน เนี่ยไอ้หนุ่ม red card ปะล่ะ โอ้ยผมพลาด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 มากๆพลาดมากๆพลาดมากๆ ขึ้น สวยครับ สวยพี่สวยนะฮะ แล้วจบครับ ไม่ ตีดิตีดิแพ้ยอมแพ้กันเลยทีเดียวนะฮะ นี่คือ deck ตกปลาในตำนานนะครับทุกคน นะฮะ คือลองไปปรับนะครับคอนเซปต์มันไม่มีอะไรเลยครับจากใจนะคอนเซปต์มันไม่มีอะไรเลยครับคุณใช้ chatot ในการจั่วนะครับส่วนการ์ดที่ใช้อ่ะธาตุน้ำเท่านั้นเพราะคุณต้องพึ่งมิสตี้ นะครับแล้วคุณลองปรับคุณจะใช้เป็น gyarados ก็ได้ครับ gyarados ก็ 4G ขึ้นนะครับแต่อย่างที่บอกมันมีปัญหาเรื่อง deck ยิงหลังครับคุณเจอ deck ยิงหลังเมื่อไหร่ gyarados แม่งแหง่นกันทีนะฮะ อ่ะลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูนะครับ มาครับอีกสักตาครับทุกคน แล้วผมก็ ทำอะไรไม่ได้ครับ Start Battle เท่านั้นครับ กูดันทะลึ่งได้เริ่มก่อนซะด้วย แล้วบนมือก็ไม่มีอะไรที่ใช้ได้เลยฮะ อ่ะ End turn ครับ หวังว่าจะมีแบบโป๊กบอลขึ้นมาให้บ้างนะฮะจะได้ใช้มิตตี้นะครับ เขาจั่วไปละพนม เขาโป๊กด้วยครับโป๊กบอลไปแล้วนะฮะ โอ้โหกูเป็น Professor Oak <laughs> กูจะบ้า กูจะบ้า โอ้โห มึงมาแบบนี้กูช็อกเลย กูช็อกยิง กูช็อกยิง เฮียแบบโอ้โห มึงกูจะเกือบไปไหน โอเคโอเค มา วัดเลยช็อตนี้ต้องวัดแล้ว ช็อตนี้ต้องวัดน้องก้อยแล้ว คือถ้าเขาเห็นผมไม่เปลี่ยนมือเขาจะรู้เลยว่ามือผม perfect แล้วครับแล้วถ้าเขามี red card เนี่ยชีวิตผมเศร้า มันคือปัญหานะฮะ เฮ้ยอีหนุ่มนี่เอาอ่ะเฮ้ยทุกคน อีหนุ่มนี่เอาเรื่องว่ะ ผมจะยื้อแม่งยื้อไม่ได้เลยว่ะโหโป๊กมาไม่มีประโยชน์แล้วครับ นะฮะ ผม มิตตี้ครับไม่ติดคือผมแพ้แล้วครับ ติดไปก็เท่านั้นว่ะ เฮ้ยไม่ ผมโป๊กบอลได้ผมโป๊กบอลได้ ไอ้เชี่ยสึกเอ้ยได้ อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับทุกคนได้อยู่ฮะได้อยู่ discard ครับ เอานี่ขึ้นครับ ผมตีเท่าไหร่ผมตีเท่าไหร่ ตี160ตายหาหมดนะฮะ ผมติดนี่ให้เขาแบบงงงวยนิดนึงนะฮะ แปะไปครับ ตี ต้องตีแบบนี้นะฮะ ให้เขาแบบเอะใจนิดนึงนะฮะว่าเฮ้ยอีนี่จะทำอะไรนะฮะ นะจะบอสล็อกเก็ตใบที่2ปะล่ะ จั่วใหญ่เลยจั่วใหญ่เลย โหแม่งพอชั่นได้ว่ะ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ มันเอาเรื่องว่ะทุกคนมันเอาเรื่องว่ะ นะฮะมันเอาเรื่องว่ะ หนีเท่าไหร่หนีเท่าไหร่หนีเท่านี้ฮะ นี่เดี๋ยวผมนี่ดีกว่าผมนี่ดีกว่า ให้เขาแบบงงนิดนึงงงนิดนึงงงนิดนึง ให้เขาแบบงงนิดนึงงงนิดนึงอ่ะงงนิดนึง นะฮะแล้วผมก็ หนีนี่ครับ เอานี่ขึ้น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 นะครับเอานี่ขึ้นเอานี่ขึ้นนะครับเอานี่ขึ้นนะครับ นะฮะ แล้วก็ น้องก้อยนะครับน้องก้อยกับน้องก้อยนะฮะ ติดปะล่ะ2 จี้ก็ยังดีนะครับ2 จี้ยังดีนะครับ แปะนี่ให้เขาคิดว่าแบบเอ้ยมันไม่มีอะไรอย่างนี้นะฮะ end turn ครับ end turn ครับ เชีย เขาจะเอาอ่ะไป ถ้าผมมี 5G ขึ้นนะฮะขึ้นนะฮะ วัดกันไปนะฮะ แปลงร่างดิ มิวเมลกูช็อตเดียวเสียหมดอะ ช็อตเดียวเสียหมดอะ ไอ้นี่มันตีผมไม่ตายป่ะ 5G 5G 100 130ครับผมจบครับชนะนะฮะ หวานหวานนะครับหวานหวานนะฮะ ยังไงยังไง เชียร์ผมพลาดผมลืมเอาเฮลิกออกโอ้ยกูโง่แล้วถ้าแม่งซาบีน่ามากูช็อกเลยเนี่ยไม่มี ไม่มี ไม่มีซาบีน่าไม่มีซาบีน่า ไม่มีซาบีน่า เออ GG GG เลยกูเอาเฮียนี่ออกก่อนเลย กูเอาเฮียนี่ออกก่อนเลยเดี๋ยวกูพลาดอีก ไม่ติดจี้ไม่ติดจี้ตีครับตีตีตี Energy เจอไม่เอาตีตี เอ้ยมิวทูมิวทูยังไงมิวทูยังไง สุดๆครับทุกคนอย่างที่บอกครับถ้ามันขึ้นน่ะมันโหดจริงนะฮะแต่อย่าเล่นโง่แบบพี่นะครับพลาดไปหลายช็อตอยู่นะครับอย่างที่บอก deck นี้สนุกนะครับแต่ deck นี้แก้ปัญหาการโดนยิง bench มาแล้วครับเพราะว่าถ้ามันมีตัวเตะมีฮิตมอนอะไรเงี้ยคุณยังมี potion แล้วก็ไอเต่าคุณน่ะมันทนได้2รอบถ้าคุณมี potion คุณก็ยังเลี้ยงมันได้ครับแล้วคุณยังเอามันขึ้นไปทันยังทำอะไรทันนะครับมันดีกว่าเป็น gyarados ที่ถ้าเป็น gyarados เนี่ยคืออีปาคอยคิงเนี่ยโดนเตะโป้งเดียวหายเลยครับเพราะฉะนั้นแบบนี้ยัง work กว่านะฮะเพราะฉะนั้นคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูแล้วกันนะครับ deck ตกปลาถามว่าเก่งไหมมันเก่งครับเพราะยังไงการ์ดคุณก็ขึ้นแล้วขึ้นเร็วด้วยนี่ครับ turn 3 turn 4นะตัวนี้ออนไลน์ได้แน่นอนนะครับฉะนั้นคุณลองตัดสินใจดูแล้วกันครับว่าคุณจะลองตกปลาแล้วไปใช้เป็น gyarados นะครับหรือคุณจะใช้เป็นเต่าแบบพี่แต่อย่างที่บอก gyarados มันโหดจริงแต่ว่ากว่าจะแปลงได้มันตายก่อนยิ่งตอนนี้ทุกคนมีการ์ดยิงหลังหมดนะฮะเพราะฉะนั้นลองตัดสินใจดูครับคลิปนี้ก็หลักทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ